สวัสดีจ้ะทุกคน <laughs> อยู่ว่างๆ นี่เลย ของเปรี้ยวของเราบอกแล้วเราเก็บมาเราต้องเอามากินด้วย เมื่อวานเออส้มตำไปแล้วนะ แล้วก็นี่ ลูกอันนี้ว่าอันนี้ดอง ดองแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ดองใส่กระปุกเรียบร้อย แกะฉลากออกก่อนเลย อืม นี่นะ อุ้ย ดองเสร็จสับมันเปรี้ยว แต่พอมันสุกมันก็หวานนะทุกคน พอมันสุกมันก็หวาน นี่เลยน้ำพริก ปลาร้าของเรา อืม พูดแล้ว เดี๋ยวเราไป เอาพริกพริกเกลือ เอ้ยพริกมาเพิ่มอีกเนาะ มันไม่ค่อยเผ็ดแล้วเอ้ย ตกใจหมด นี่ ใส่พริกอีกสักหน่อย พริกผง อืม พริกเขาไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ไม่ได้คั่วอีก ไม่ได้คั่วอีก น้ำตาลแล้ว อืม เท่านี้ก่อนเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะทุกคน ไม่รู้ว่า เอเป็นยังไง เราเราก็ดูสถานการณ์โควิดไปเรื่อยๆ อืม แล้วก็ต้องไปตรวจโควิดด้วยนะ อืม อืม เราจะรูดใส่เลยก็ได้ แล้วก็ตักกินเลยก็ได้นะ อืม แต่เราก็ยังมี อ่ะอืมเตะโป๊ะดังแปะ อืม ไม่ต้องห่วงนะ เราไม่ได้ใช้ห้องน้ำใน ในรถนอน นู่นเขามีห้องน้ำ ไม่ไกลหรอก อืมเขามีห้องน้ำบด อืม ว่าอร่อยนะทุกคน ที่เก็บ มีคลิปก่อนนะ ที่เก็บลูกเขียวๆมันเปรี้ยว อืม อืม อร่อยดองอร่อย ดองก็ใช้น้ำอุ่นเอง ทุกคน ใช้น้ำอุ่น เกลือ แล้วก็น้ำตาล อืม <laughs> กลัว <laughs> กลัวไม่เห็น จุ่มเข้าไปอย่างนี้เลย <laughs> มันอยากของเปรี้ยวๆ อืม อือหือ มันตกใส่นี่แล้วลูก มันเปรี้ยวๆแต่เปรี้ยวที่อร่อยนะอืม เรากินไปทั้งก้านมันก็ได้อืม เอาออกก็ได้ อันนี้ก็อร่อย ไอเหมือนมะขามป้อมดองก็อร่อยอืม อืม อืม พอเราล้างสะอาดเนาะเรามาแช่เย็นๆอย่างเงี้ยมันจะนุ่มอืม มันจะนุ่มไปอีก หมายถึงลูกมันอาจจะนุ่มๆอืม อืม อืมตักกินอย่างเงี้ยก็ อืม อร่อยก็มีน้ำปลาร้ากับพริกแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเอง ไม่ต้องอะไรมากแค่นี้ก็อร่อยแล้ว อืม อืม ไม่เสียแรงเอามาตำที่ที่เมื่อวานอะตำถั่วก็ไอ้ตำแตงก็ใส่นะ อืมใส่ในตำแตง แทนมะนาวได้เลยนะ เป็นเพราะว่า บะทัวไม่ค่อยชอบ เปรี้ยวเท่าไหร่ รู้ไหมขาดวิตามินซีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอืม ขาดวิตามินซีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ก็ไม่รู้จะกินอะไรเนาะที่มันเปรี้ยวๆได้อ่ะอืมไม่ไม่ชอบเปรี้ยวเปรี้ยว แต่อันนี้กินแล้วอร่อยชอบอยู่อืม อืม ฝรั่งเขาไม่ได้ทำแบบนี้กินไง แล้วมันจะเข้ากันกับปลาร้ามากเลยนะทุกคน อืม ปลาร้าแบบนี้ทำแบบนี้เข้ากันมากพริกผงมันจะไม่เข้ากันนะ ต้องปลาร้าพริกแบบนี้น้ำตาลแบบนี้มันจะเข้ากัน ฝรั่งเขาก็งงเหมือนกันนะเขาจะมาเอาไปทำแค่ใส่สลัดอย่างที่บอกนี่แหละแล้วก็ไปทำน้ำอืมไปกลั่นเอาแต่น้ำมันอะผสมกับน้ำดื่ม อืม แต่ต้องออกหวานๆนะเขาทำแบบหวานๆอืมเขาไม่ทำแบบนี้นะเขาไม่กินแบบนี้แบบเราเนี่ยแหละอืมเขาก็นั่งอยู่นะ <laughs> อืมอืมอร่อยจริง แต่เราก็ไม่กินเยอะเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวจะอย่าหาว่าไม่เตือนเห็นปะอืม ส่วนที่ดองๆของเราใส่ได้เลยอืมนี่ เรียกเรียกอะไรนะเอ้าดอกไม้ไปโดนกล้อง เรียกเหมือนบ้านเราก็เหมือนมะขามป้อม แต่นี่มันจะนิ่มข้างในเนื้อมันจะเหมือน เม็ดมันเหมือนมะเขือเทศ อืมอืมนี่เราก็ตักกินเลยอืมอืมเอาอีกกินเสร็จแล้วอย่าไปกินน้ำตามนะทุกคน เดี๋ยวได้วิ่ง ถึงแล้วห้องน้ำอยู่ใกล้ๆทางนี้ แต่ก็ไม่อยากออกไปอ่ะ อืม เพราะว่าไปก็ต้องใส่แมสใส่อะไรด้วยถ้วยที่ติดปลาร้าอย่างเงี้ย เราต้องล้างที่นี่ก่อน ล้างน้ำที่นี่ก่อน แล้วค่อยไปล้างน้ำเอน้ำมัน เอนะเอน้ำร้อน ที่ที่เขาจัดให้ล้างจานอ่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวมันกลิ่นมันจะจะแรงมาก อืมปลาร้าเคยเอาครกไปตำเอ้ยเคยเอาครกไปล้างตำแตงแล้วเอาครกไปล้าง ฝรั่งก็เป็นลม อืม เพราะว่า ห้องล้างจานเราไม่ได้ล้างคนเดียว มันจะมีแบบทีมันก็จะมีหลาย หลายหลายซิงค์เนาะหลายก๊อกให้ล้าง ประมาณห้า บางที่ก็มีเยอะกว่านั้น บางที่ก็มีแค่สองห้องละสอง แล้วเพื่อนร่วมข้างเราที่เราเข้าไปล้างอ่ะ บางทีเราไปล้างก่อน ถ้ากลิ่นแรงเขาก็จะไม่เข้าไปล้าง อืมเขาก็รอก่อน แต่ถ้าเราล้างไปแล้วน่ะ อืมเขาอยู่แล้วเราเข้าไปเราล้างเนี่ย เคยเกือบเป็นลมไปแล้วนะทุกคน อืมปลาร้ามันแรง อืม ต้องเข้าใจเขาเนาะ ฝรั่งเขาไม่ไม่ค่อยกินอะไรที่มัน กลิ่นรุนแรง โจกให้กินแค่นี้แหละเลยทำพริกน้อยๆเอา คลิปนี้ก็ยังอยู่ อยู่วันที่สองของ ของ เยอรมันนะ ยังไม่ได้กลับนะอืม อาจจะไป อาจจะไปแค่ไม่ถึงในเมืองหลวงเขาแหละแค่เขตเขตเขตชายแดนนี่แหละอืม ไหนได้มาแล้วนะ ยังไม่อยาก ยังไม่ ยังไม่ถึงว่าขั้นปิดประเทศเนาะ อืม อืม คลุกไปเลย ตักกินเลย อร่อยนะทุกคน อืม สิบเอ็ดนาทีแล้วเหรอ อืมงั้นก็ อย่าลืมนะสองอันเนี่ยอืม พอช่วยคุณได้อืมอยู่เมืองนอก ไม่มีมะม่วงกินเนาะทุกคนอืม ไม่เหมือนบ้านเรา งั้นก็ โอ้ยเผ็ดอยู่เหมือนกันนะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะอืมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พาทัวร์ด้วยนะช่วงนี้พาทัวร์ก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะทุกคน อาจจะแค่ทำคลิปแต่อาจจะทำคลิปวันนี้แต่ไม่ได้รู้ว่าลงช่วงไหนนะอืม ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและสนับสนุนพาทัวร์นะคะคลิปนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบายขอบคุณค่ะ